สวัสดีจ้า
ไปค่ะ
สุผู้สุคนมาได้อจ้ากินข้าวกับแกงเผ็ดหน่อไม้ใส่ไส้กรอก อาหารเหลือจากคืน สองคืนก่อนจ้ะ2 หรือ 3คืนนี่แหละ เผอิญว่ามื้อนั้นนะจ๊ะแอนเฮ็ดคลิป แอนยังบ่ทันได้โหลดอยู่ แอนเฮ็ดคลิป เฮ็ดแกงเผ็ด แล้วบัดนี้พวกลูกกับแฟนเพิ่นบัดหิวคัก บ่แต่แอนตักมาวางไว้จ้ะแอนยังบ่ทันได้มานั่งยังบ่ทันได้ตั้งกล้องอยู่ เขาเจ้ากินสิหมดแล้วก็เลยบ่ได้อัดขอโทษเด้อจ้ะ มีคนถามว่าเอ้าคือบ่เห็นบ่ได้อัพจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกินหมดก่อนบ่ทันได้อัพ <laughs> ลูกเพิ่นหิวเพิ่นบัดกินบ่แต่แม่วางลงบัด กินเลย บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าหิวแหม ก็เลยบ่ได้ลงคลิปนั้น Right? You so hungry? โอเว่นมักกินแกงเผ็ดเฮ็ดตามคำขอโอเว่น มื้อนี้หยุดอยู่บ้านกับโอเว่น วันหยุดของแอนวันศุกร์ ก็บ่ได้หยุดสุกๆจ้ะหยุดหมุนเวียน พ่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงาน โอเว่นโรงเรียนปิดเทอม ปกติถ้าปิดเทอม ก็สิเอาไปฝากไว้ daycare บางมื้อถ้าย่าเพิ่นอยากเห็นหลาน เพิ่นก็บอกว่าเอาไปส่ง เพราะว่าจั่งใดทางไปเฮ็ดงานของสามีมันผ่านบ้านย่าเพราะสามีเพิ่นเฮ็ดอีกจังหวัดหนึ่งเนาะค่ะ กะ ถ้าย่าเพิ่นว่างนะคะถ้าเพิ่นบ่ว่างก็บ่เป็นหยังถ้าเพิ่นอยากเห็นเพิ่นก็บอกว่าเอาโอเว่นไปให้เพิ่นก็มื้อนั้นก็ได้อยู่นำย่า แต่ส่วนมากสิอยู่ daycare นะคะ เพราะว่ามันสะดวก มันบ่ไปรบกวนย่าเพิ่นจั่งซี้จ้ะก็เอาไปฝากไว้ daycare หมากเชอรี่จ้ะ มันเหลือหน่อยๆเลยเอามา Can you say hi to everybody?
สวัสดีครับ
<laughs> Can you speak something else? Say กินข้าว
กินข้าว
ด้วยกัน
ได้จัง
Say together.
กินข้าวจังจัง
You know you have FC fan club. A lot the people love you.
3,000.
You say thank you to them.
Thank you for all the fan clubs.
พอบ้านบ่อยู่เป็นเหงาๆจ้ะถ้าเราอยู่เราสิเป็นสีสัน เราสิพาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ มื้อนี้อยู่บ้านกับโอเว่น เดี๋ยวโอเว่นก็
Mom, where to put this?
You can put on bring the tissue. Put on the tissue. ถ้าพ่อบ้านอยู่เพิ่นก็พาเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะเพิ่นสิเป็นสีสันพาพวกเราเฮ็ด พาเฮ็ดกิจกรรม เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้ว แอนก็ไปซักผ้าซักเครื่องแหละจ้ะแต่ว่าเราต้องเอาไปปั่นให้แห้งแล้วก็ เอามาซอยกันพับกับโอเว่น แล้วก็ มื้อนี้แอนตั้งใจว่าสิเฮ็ด สิเมี้ยนของในห้องแอนนะจ้ะมันหลาย ของบางอย่างที่แอนบ่ใช้แอนก็ว่าสิเอาใส่กล่องแล้วก็เอาไปบริจาค หม้องเขาสิมีหม้องรับบริจาคเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของใช้ต่างๆจ้ะแล้วก็เขาเจ้าก็สิเอาไปขายในราคาถูก เดี๋ยวแอนสิแพ็คใส่กล่องแล้วก็ให้พ่อบ้านเพิ่นเอา ไปบริจาคให้แอน
<laughs>
ได้ยินบ่ เสียงธรรมชาติ แกงเผ็ดแต่ก็เฮ็ดบ่เผ็ดดอกจ้ะเฮ็ดจืดๆแอนมาเพิ่มพริกป่นเอา
Bugs on the bottom.
บ่
Stop licking my feet. You're kissing my feet.
เห็นหน้าน้องโอเว่นบ่จ้ะ
Bugs cookie.
คลิปนี้สำหรับแฟนคลับโอเว่นได้จ้ะ สำบายดีกันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ แดดออกจัดจัด แต่ว่าในบ้านก็บ่ร้อนจ้ะแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกอาจสิร้อน
Bugs, stop.
มันเหลือเทิงห่อให้พ่อบ้านไปกินที่ทำงานนั่นเนี่ย มื้ออื่นแอนก็หยุด อีกมื้อนึงแล้วก็วันอาทิตย์แอนไปเฮ็ดงาน ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามกับ 3,000 กว่าแล้วจ้ะ กับ บ่เชื่อตัวเองคือกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามเข้ามา สำหรับคนใหม่ๆที่ ยังบ่ฮู้จักครอบครัวพวกแอนกะจั่งใดก็ลอง กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะจ้ะเนาะก็อาจสิได้ฮู้จักกันเนาะค่ะเนาะ I say thank you for 3,000.
He says what?
3,200, I think.
What? Subscribe?
No.
Mm-hmm. Thank you.
You like it? You happy?
Mm-hmm.
โอเว่นเว้าไทยบ่เป็นแอนขออภัยนะจ้ะความผิดของแอนเองโยนมาให้แอนผู้เดียวเลยจ้ะเรื่องนี้ เพราะว่า ก่อนหน้านี้แอนก็มีเว้าไทยเว้าอีสานกับลูกอยู่แต่ว่ามันก็เขาก็จำบ่ได้เนาะค่ะ แล้วก็ พอจักหน่อยแอนก็เผอิญว่าแอนก็เข้าโรงเรียน แอนก็ฝึกภาษาเจ้าของค่ะก็เลยกลายเป็นว่า เว้า ก็เว้าอยู่แต่ว่าเขาบ่จำให้แอนเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็คือสิบ่แม่นความผิดดอกเนาะจ้ะเนาะสำหรับการเว้าไทยบ่ได้แต่ว่าก็สิพยายามเว้าไทยกับลูกหลายๆแล้วก็เขามันสิได้ซึมเข้าไปสมองเขาเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นแอนเรียนหนังสือแล้วบัดนี้แอนก็ใช้ภาษาอังกฤษหลายจ้ะเทิง แอนเป็นคนบ่เก่งภาษาอังกฤษเนาะจ้ะแอนบ่เก่งเอาซะเลยแต่ว่าแอนก็ พยายามทำดีที่สุดค่ะในการเรียนหนังสือแล้วก็ ฝึกอ่านฝึกเว้า ฝึกอ่านกับสามีฝึกอ่านหนังสือให้ลูก ก็เลยกลายเป็นว่า ช่วงนั้นใช้แต่ภาษาอังกฤษหลายในช่วงเขากำลังเจริญเติบโตแล้วเราก็เลยกลายเป็นแบบเป็นความผิดของแอนเองอันนี้ โยนมาให้แอนเลยเด้อจ้ะบ่แม่นความผิดของลูกเลยที่เว้าภาษาไทยบ่ได้ แต่ว่าเขาก็อยากเรียนรู้นะคะ เขาก็อยากเว้าแอนคิดว่าอนาคตข้างหน้า เขาอาจสิเว้าได้หรือเว้าบ่ได้ก็อันนี้ให้อภัยเนาะค่ะ ขอให้ฮักโอเว่นในโตโอเว่นก็แล้วกัน อย่าคิดว่าน้องโอเว่นเว้าไทยบ่ได้แล้วสิเป็นความจั่งใดล่ะ ขอให้ฮักให้เอ็นดูคือเก่าล่ะจ้าถึงสิเว้าไทยบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ขอความผิดโยนมาหาแอนผู้เดียวเนาะจ้ะ You want to speak Thai sometime?
I wish I could, but I don't.
เห็นบ่ น้องบอกว่าน้องปรารถนาที่สิเว้าไทยจ้ะก็สิพยายามที่สิเว้าไทยกับน้องดูๆนะจ๊ะเนาะแล้วก็มันสิได้ซึมเข้านี่นะนะโอ้ยนะ Mommy will speak Thai with you and you just have to remember what mommy say, okay? Right? Say ครับผม
ครับผม
<laughs> ครับผม mean yes. มาแค่รสหวาน Very sweet.
I tried like.
หวานอีหลีหวานคือเขาเอาน้ำตาลมาโรยหน้านี่ล่ะ แต่ว่าบ่แม่นหวานเพราะว่ามันหวานแซ่บได้ยินชัดแจ๋วบ่จ้ะเสียงหย่ำ
Puppy.
จริงๆ การเฮ็ดอาหารของแอมแล้วก็ครอบครัวกินนำก็บ่แม่นว่าเขาสิกินนำได้หมดดอกจ้าบางอย่างเขาก็บ่กิน บางอย่างเขาก็กิน แต่ส่วนมากก็สิเฮ็ดแต่แนวที่เขากินนำได้อะจ้ะมันจั่งสิได้กินนำกัน แต่อันไหนถ้าอยากคักๆจั่งเป็นน้ำพริกกะปิเป็นอิหยังจั่งซี้ก็เฮ็ดกินเองจ้ะเขาบ่กินเขาว่ามันกินกะปิมันแรงเขาบ่กิน แต่ว่าแอนมัก แต่เขาก็บ่ว่า What you doing?
All working.
น้องโอเว่นคิดฮอด daddy. You miss your dad?
Yeah.
เพิ่นสิผูกพันกับพ่อเพิ่นคัก เพราะว่าส่วนมาก สมัยตะกี้แอนเฮ็ดงาน กะบ่าย เพิ่นสิอยู่กับพ่อเพิ่นหลายกว่าอยู่กับแอนในช่วงหลังเลิกเรียน เพิ่นก็เลยผูกพันกันหลาย ในช่วงที่เพิ่นใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ช่วงที่เกิดจนถึง4 ปี 5 ปีพุ่นละไปเพิ่นก็อยู่กับแอนตลอดเวลา เพิ่นเข้าโรงเรียนตอนนั้นอายุ5 ขวบนะคะ เข้าโรงเรียนอนุบาล แต่ว่าบ่ได้เข้าเตรียมอนุบาล เตรียมอนุบาลมัน3-4 ขวบนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้า เพิ่นไปเข้าอนุบาล แล้วก็เข้าป.1 ป.2ตอนปีหน้าเนี่ยค่ะ เดือนกันยานี่ก็ขึ้นป.3แล้วจ้ะ เดือนหน้าก็วันเกิดโอเว่นจ้ะสิครบ8 ปี Next month your birthday.
Next month?
Yeah. How old are you?
7.5. Oh, it's 7 1/4 to being 8.
Yeah. Almost. เกือบ18 ขวบแล้วค่ะ
Mom, try one of the cherries.
อืม
I'm my fall from.
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปล่อยคลิปนะจ๊ะ ข้าจะยากงาน แบบอัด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 ไว้แต่ว่าแอนบ่มีเวลาเขามานั่งเฮ็ดแหมจ้ะ กะสิค่อยๆปล่อยเด้อจ้ะแอนบ่ได้เฮ็ดคลิปสดนะจ๊ะเพราะแอน เวลามันบ่คือกันแอนก็เลย บ่ได้เฮ็ดอันนี้ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งสดแอนขออนุญาตนะคะแอนบ่เฮ็ดเพราะว่าแอน บางครั้งเวลาแอนกับครอบครัวมันจั่งใดล่ะ แอนขออนุญาตเฮ็ดอัดไว้แล้วก็ปล่อยออกไปดีกว่าเนาะจ้ะเนาะมันสะดวกของแอน ซึ่งแอนเฮ็ดบ่เป็นนำล่ะคลิปสด แต่อันนี้แอนบ่ เป็นกังวลนะคะ แอนคิดว่าแอนขออนุญาตถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ ค่อยๆปล่อยไป เนาะค่ะ หมดละ หมากเชอรี่แซ่บ
<laughs> Eating all the cherries.
อือหือ
Oh.
แซ่บแซ่บ สมๆหวานหวาน
Oh, stop. Stop, stop.
แซ่บแซ่บ is delicious.
<laughs>
Say แซ่บแซ่บ
Stop, stop.
mean delicious or good or taste good.
<laughs>
หมดละ เหลือบ่หลาย มะเขือเล่นี่ก็หวาน หวาน หวานหลาย กินพวกผักสดๆเนี่ย กินลงไป ชื่นใจชื่นใจ น้องเพิ่นถามสูตรลดความอ้วน แอนบ่มีหรอกจ้าสูตร เพราะว่า แอนกินข้าวกับครอบครัวนะจ้าแอนก็เลย แอนบ่ลด เพียงแต่ว่าอย่ากินหลายเท่านั้นล่ะแต่ว่าแอนหังกินหลายเนาะอาจสิกินแล้วออกกำลังกาย แอนว่านะ น้ำหนักขึ้นบางครั้งมันเกิดกับความเครียดนะคะแอนเคยน้ำหนักขึ้นหลายๆเพราะว่าแอนเครียด แอนเครียดเรื่องเรียนหนังสือแอนย้านแอนบ่ผ่านแอนเครียดเรื่องแอนอ่านหนังสือบ่ออก นั่นแหละเป็นช่วงที่แอนเครียดที่สุดนะคะในชีวิตก็คือตอนที่เขามาอยู่แคนาดา ตอนที่เฮ็ดธุรกิจก็บ่ค่อยเครียดนะคะถึงขนาดเศรษฐกิจบ่ดีแต่ว่าแอนก็มีความสุขในการบริหารร้านแอนแต่ว่า ช่วงที่แอนเครียดเครียดคักๆไปเรียนหนังสือ แอนอ่านหนังสือบ่ค่อยเก่ง แอนแปลบ่ค่อยออก แล้วก็แอนก็เลยเครียดแล้วก็แอนต้องอ่านหนักอ่านหนังสือหลายกว่าคนธรรมดาเขา เพราะว่า ชาวบ้านเขาที่เรียนนำกันเขาอาจสิอ่านแค่รอบเดียวหรือบ่อ่านด้วยซ้ำแต่ว่าแอนอ่านหลายรอบนะคะเพราะว่าแอนอาศัยว่าแอนอ่านบ่เก่งแอนบ่เข้าใจแอนก็เลยต้อง ทำงานหนักเรียนหนักกว่าคนอื่น แต่ก็จบมาก็ดีใจจ้ะ หวาน
Yours.
น้ำหนักแอนบ่ลดดอกจ้ะ แต่ว่าแอนก็ บ่ค่อยเดือดร้อนปานใด เพราะว่าเราเฮ็ดงานหนักแล้วก็ ถ้าเราบ่กินถ้าเราไปลดเราก็สิเมื่อยหลาย มีช่วงหนึ่งเป็นหยังแอนจั่งเมื่อยคักวันเวลาแอนไปเฮ็ดงานนี่คือนิสัยบ่ดีของแอนนะคะ แอนบ่กินข้าวเช้าเพราะว่าแอนตื่นแต่เช้าแอนกินบ่ลง มันคอแข็งแอนกินกาแฟถ้วยเดียว แต่ว่าบัดนี้นะคะ แอนขอบอกเลยว่าให้กินข้าวเช้าแล้วกินเข้าไปหลายๆนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดงานหนักเราบ่ได้ไปเป็นนางแบบแหมจ้ะเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานแบบ โชว์รูปร่างหรือว่าอิหยังเราโชว์พลัง power ของเรานะคะ <laughs> power กินจ้ะ กินแล้วก็ย่างออกกำลังกาย ถ้าอ้วนสุขภาพดีก็บ่เป็นหยังดอก อ้วนแล้วก็ อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสมันก็ผู้งามไปเองแหละจ้ะ บ่ต้องไปกังวลดอกใส่หยังบ่งาม อยู่นี่เขาเจ้าบ่นิยมลดความอ้วนนะฝรั่งเขาเจ้า มีเสื้อผ้าใส่เขาเจ้า อาจสิเมืองงามกว่าแอนนะคะเพราะว่าเขาเจ้าหน้าน้อยรูปร่างหน้าเขาเจ้ามันน้อยแต่ว่าโตเขาเจ้าจั่งซี้นะคะ โตอย่างหนาเลยแต่เขาเจ้าบ่เดือดร้อน เพราะว่าเราเฮ็ด งานอาชีพจั่งซี้เนาะค่ะเราสิไปรูปบางร่างน้อยมันก็เดี๋ยวมันสิไปยกคนป่วยบ่ได้ กินผักหลายๆจ้ะ ผักผลไม้กินน้ำหลายๆ แอนบ่ค่อยกินน้ำหวาน กินบ้างบางครั้งแต่ว่าบ่ดู แล้วก็ เช้ามามันก็ระบายดีจ้ะ อย่าเครียด ถ้าเครียดเราก็กินเข้าไปก็บ่ระบาย เป็นปัญหาในร่างกายอีก กินหลายแล้วก็ระบาย ก็ดีเอง จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้ะ มานั่งกินข้าวกับน้องโอเว่น แล้วก็ กินไปเว้าไป มีแขกรับเชิญคือน้องโอเว่นก็บ่รู้สิเว้าหยังเนาะเขาเป็นเด็กน้อย แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วจ้ะ เอาไหม you close the clip for mommy.
Sure.
เอา come here, sit here. <laughs> Where you going? <laughs>
สวัสดีครับ And please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And I hope my dad comes home soon. Bye bye.
Thank you, Owen.
You're welcome.
ไปแล้วจ้ามื้อนี้นะจ้าขอให้สุผู้สุคนนะจ้ามีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำจ้ากินแครอทกินแตงกวากินสุอันสุแนวที่เป็น ไฟเบอร์นะคะ กินพวกอาหารหมากผลไม้น้ำกินหลายๆลดแป้งหน่อยๆ เดี๋ยวกะจ่อยเองจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ